สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันพุธนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมสุดยอดพระปิดตาแห่งเมืองราชบุรีนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อสำริดแก่เงินหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดิน เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคลิปนะครับ ที่ผมทำคอนเทนต์ลงช่องทาง YouTube นะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่อวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ คราบดินไทยคราบขี้เบ้านะครับ ฝังตัวแน่นโรยตัวกระแจกกระจายอยู่ในหลืบอยู่ในร่องแขนเลยนะครับ สังเกตเห็นลำแขนนะครับ จะอวบลั่นสันใหญ่นิ้วมือนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็น ลำแขนนะครับ จะอวบใหญ่ถ้ามองดีๆนะครับ ด้านข้างนี้จะมีรอยตะเข็บนะครับ จากการแต่งพิมพ์นะครับ ส่วนด้านล่างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ลำแขนนี่ก็จะอวบล่ำสันใหญ่จะเห็นรอยนิ้วมือนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นนะครับ คราบดินไทยคราบขี้เบ้านี่ยังฝังตัวแน่นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ มองตรงๆด้านข้างนะครับ เราจะสังเกตเห็นรอยตะเข็บนะครับ เกิดจากการหล่อหรือเราเรียกกันง่ายๆ คือเบ้าประกบนะครับ ด้านบนนี่จะชัดเจนนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นเนื้อสำริดแก่เงินนะครับ คราบขี้เบ้าคราบดินไทยนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องแขนนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สังเกตเห็นคราบขาวๆนะครับ คราบดินไทยนะครับ นิ้วมือนี่จะอวบล่ำสันใหญ่เลยนะครับ ถ้ามองด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับ จะมีรอยตะเข็บข้างลักษณะคล้ายๆกับเบ้าประกบนะครับ คราบขี้เบ้านี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับองค์นี้สภาพใช้นะครับถ้ามองดีๆนี่หลวงปู่จะจานไว้ด้วยนะครับ ด้านข้างนี่สังเกตเห็นรอยตะเข็บนะครับ เกิดจากการเทหล่อเบ้าประกบนะครับ ชัดเจนนะครับด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับจะเป็นเส้นเลยนะครับ ด้านหลัง เช่นเดียวกันนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับหรือผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียหรือติชอบนะครับ ผมสะดวกตอนไหนผมจะเข้าไปตอบนะครับ เรามาดูสภาพ พระเนื้อโลหะนะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดแก่เงินนะครับ พิมพ์ใหญ่หลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินของดีเมืองราชบุรีนะครับ สังเกตเห็นรอยตะเข็บข้างนะครับ จุดสังเกตเด่นๆชัดๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามและของเลียนแบบ ออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลนะครับ กลุ่มและบุคคลนะครับพวกนี้ถ้าเขาไม่ได้มองพวกท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ สังเกตเห็นรอยตะเข็บนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน